สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดิฉันจะพาเพื่อนๆมารู้จักสมุนไพรไทย ที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้หลายชนิดค่ะเพื่อนๆ เขามีชื่อว่าทองพันชั่งค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ทองพันชั่งเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าไม่ต่างไปจากชื่อของมันเลยนะคะ หลายพื้นที่อาจเรียกว่าทองคันชั่ง หรือหญ้ามันไก่ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ออกดอกสีขาว ส่วนที่ใช้ทำยาก็คือใบและรากของมันค่ะ ถ้าหากนำปริมาณหนึ่งกำมือ มาต้มรับประทานเช้าเย็น จะช่วยดับพิษไข้ รักษาโรคผิวหนัง รักษาโรคริดสีดวง แก้ไอเป็นเลือด ฆ่าพยาธิ นอกจากนั้นยังสามารถนำใบและรากมาตำให้ละเอียดค่ะ เพื่อ